ที่ว่าอันหมื่นแสนแสนล้านล้านล้านโอ้ยอย่ามาพูดวางมันเลยนะ คนคนเดียวกันนี่แหละเราเนี่ยนับหนึ่งสองสามตั้งแต่วันเราเกิดมาจนกระทั่งถึงวันเราตายจะไม่ครบพระพุทธเจ้าที่มาตรัสรู้แล้ว เต็มในโลกธาตุนี้แล้วกลายเป็นธรรมธาตุด้วยกันหมด กว้างขนาดไหนเนี่ยนี่แหละธรรมธาตุที่ครอบโลกสมมุติอันนี้เป็นธรรมธาตุเหนือสมมุติไปหมด เป็นธรรมครอบโลกธาตุอยู่ เรียกว่าธรรมธาตุ แล้วนี่ย่นลงมาฝ่ายต่ำอีกนะ เรานี่เราพูดแต่ฝ่ายดีฝ่ายสูง พูดลงมาฝ่ายต่ำอีก พวกนรกหลุมหนึ่งหลุมหนึ่งท่านกะประมาณไว้ในชาดก ว่ายี่สิบห้าหลุม นี่สำหรับสัตว์โลกทั่วแดนโลกธาตุ ที่สร้างบาป